บ้านวิชัยราชา คุ้มนี้สร้างมาก่อนพุทธศักราช 2434 โดยหนานขัด เครือญาติของเจ้าน้อยเทพวงศ์ เจ้าหลวงองค์สุดท้ายของเมืองแพร่ ในช่วงวิกฤตการณ์เงี้ยวปล้นเมืองแพร่นั้น เจ้าหนานขัด ซึ่งดำรงตำแหน่งดูแลคลังเมืองแพร่ในขณะนั้น ได้ช่วยเหลือข้าราชการชาวภาคกลางที่ถูกเงี้ยวตามฆ่า ไปซ่อนอยู่บนเพดานบ้านอยู่หลายวันจนปลอดภัย และต่อมาได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นหลวงวิชัยราชา เข้าร่วมกับกองกำลังของพระยาสุรศักดิ์มนตรีไปปราบฮ่อด้วย จนมาถึงยุคเจ้าวงศ์แสนสิริพันธ์ หรือเจ้าโว้ง อดีต ส.ส. คนแรกของเมืองแพร่ และเป็นหัวหน้าขบวนการเสรีไทยจังหวัดแพร่ ได้ใช้บ้านหลังนี้เป็นฐานปฏิบัติการ เจ้าวงศ์มีกิจการค้าไม้ใหญ่โต มีช้างลากไม้มากมาย จึงได้ช่วยเหลือในการสร้างภาพยนตร์ไทยเรื่องแรกที่พูดภาษาอังกฤษ พระเจ้าช้างเผือก แต่ท้ายที่สุด ภัยของการเมืองทำให้บ้านอันเป็นที่พักพิงของเจ้าวงศ์ต้องถูกโอนไปแก่บุคคลอื่น เนื่องจากการค้างชำระภาษี คุ้มวิชัยราชาที่ยิ่งใหญ่ในอดีต จึงถูกปล่อยทิ้งร้างอยู่เป็นเวลานานกว่า 30 ปี ก่อนที่จะได้รับการบูรณะขึ้นใหม่ เป็นมรดกของชาติสืบไป